นนนะะะะะคคคคคปกกกหลลังใจใจ้พวเเเราาาะะขอบุณมๆย่็วนนนะะสวัสดีครับคลิปนี้เป็นสื่อไทยพูดถึงน้องลิซ่านะฮะโดยตั้งหัวข้อว่าจากเหยื่อที่โดนเหยียดเชื้อชาติมาตอนนี้ลิซ่าเริ่มชนะใจคนเกาหลีได้บ้างแล้วจากผู้จัดก,การออนไลน์โดยเนื้อข่าวก็เขียนว่าคงปฏิเสธไม่ได้ว่าล,าลิซ่ามโนบารหรือลิซ่าแบล็ิง นับเป็นไอดอลเคป๊อปที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของวงการแม้ว่าตอนเริ่มต้นเส้นทางไอดอลจะต้องเผชิญกับความยากลําบากเพราะโดนดูถูกจากบรรดาชาวเน็ตทั้งหลายนับว่าไม่ใช่เรื่องแปลกที่ไอดอลเคป๊อปชาวต่างชาติจะถูกชาวเน็ตเกาหลีเลือกปฏิบัติโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับลิซ่าและลิ่ามโนบานสมาชิก Black พิงคคนนี้ซึ่งถือว่าเป็นคนที่โดนกระทําหนักที่สุดจากคอมเมนต์ต่างๆของชาวเกาหลีใต้อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเพราะเมื่อไม่นานมานี้ ไอดอลสาวไทยเริ่มได้รับความเห็นใจจากชาวเกาหลีมากขึ้นเรื่อยๆโดยมาจากหลักฐานที่ว่าผลงานของน้องเล็กวงแบ a ็คพิงค์มีชื่อถูกค้นหามากที่สุดติดอันดับท็อป10บนชาร์ตเมลอนนั่นเองสำหรับเมลอนนั้นคือแพลตฟอร์มสตรีมเพลงออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีซึ่งการที่เพลงของลิซ่าเข้าไปติดท็อ10ได้นั้นสะท้อนให้เห็นว่าชาวเกาหลีใต้มีความสนใจในผลงานของน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ เป็นที่ทราบกันดีว่าชาวเน็ตเกาหลีนั้นมีทัศนคติที่ไม่ดีต่อลิซ่าแล้วก็เป็นมานานแล้วด้วยหากเปรียบเทียบกับสมาชิกอีก3คนที่เหลือซึ่งมีเชื้อสายเกาหลีใต้ทั้งหมดแฟนๆต่างชาติหลายคนเชื่อมั่นว่าเป็นเพราะความแตกต่างด้านเชื้อชาติที่ลิซ่าเป็นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทําให้ลิซ่าถูกดูถูกเหยียดหยามจากชาวเน็ตเกาหลีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องรูปร่างหน้าตา ที่ไม่ใช่สไตล์ที่เกาหลีชื่นชอบโดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ลิซ่าไปร่วมงานโกลเด้นดิสอเวอร์ดครั้งที่33จ้ามาในชุดเปิดไหล่ซึ่งชาวเน็ตเกาหลีพากันล้อเลียนเรื่องรูปร่างหน้าตาของลิซ่า โดยระบุว่าถ้าไม่แต่งหน้าก็เหมือนผู้หญิงไทยธรรมดานั่นแหละพร้อมกับคำพูดเหย่ยดลิซ่าอีกมากมายจนแฟนต่างชาติต้องลุกมาปกป้องก่อให้เกิดแฮชแท็กมากมายเรียกร้องให้เขารบลิซ่ามากขึ้นเพื่อให้ชาวเน็ตเกาหลีได้เลิกบูลลี่ลิซ่านั่นเองในเวลานั้นมีไอดอลหนุ่มไทยคนหนึ่งแบมแบมหรือแบมแบมก็สิเวนได้ออกมาพูดเพื่อปกป้องลิซ่าด้วยเกี่วยวกับดราม่าดังกล่าวโดยระบุว่าผมรู้ว่าพี่ลิซ่าเขาเป็นคนยังไงพี่ลิซ่าเขาเป็นคนนิสัยดีล่าเริง เป็นคนคิดดีทำดีอยู่แล้วครับตอนนี้อาจจะมีบางคนอาจจะยังไม่รับรู้ แต่เชื่อว่ายังไงสักวันหนึ่งเขาต้องรับรู้แน่นอนพีลิซาเขารับรู้ถึงกําลังใจครับซึ่งพีลิซาฝากขอบคุณทุกคนจริงๆชาวเน็ตเกาหลีเคยหาเรื่องบูลลี่ลิซ่าอย่างต่อเนื่องเพราะเมื่อ Black, Pink Black พิงค์คัมแบล็คเมื่อปีที่แล้วลิซ่าเป็นคนเดียวที่ได้ร้องท่อนแร็ปเพลงไอศครีมและ How You Like That โดยที่เจนนี่แร็ปเปอร์อีกคนหนึ่งของวงไม่ได้ร้องแร็ปแต่อย่างใดชาวเน็ตเกาหลีจึงต่อว่าไปยังต้นสังกัด YG Entertainment ที่ลำเอียงและปฏิบัติกับลิซ่าเหนือสมาชิกคนอื่นๆในวง จนแฟนๆต้องออกมาแก้ต่างโดยระบุว่าจริงๆแล้วลิซ่าคือคนที่ถูกเลือกปฏิบัติได้แย่ที่สุดต่างหากจากต้นสังกัดอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าชาวเน็ตเกาหลีใต้จะเริ่มเปิดใจหาลิซ่ามาขึ้นเรื่อยๆหลังจากที่เธอกล้าแกร่งพิสูจน์ความสามารถของตนเองจนเป็นที่ประจักษ์ผ่านทางผลงานเดี่ยวโซโล่ของเธอเพราะจากโพสต์ต่างๆในออนไลน์ของเกาหลีมีหลายคอมเมนต์ที่ไปในเชิงบวกโดยชื่นชมลิซ่าที่มีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นมีความสามารถตั้งใจทำงานอย่างหนัก และเป็นคนนิสัยดีน่ารักเรียกได้ว่าความจริงใจและความเป็นตัวของตัวเองของลิซ่าละลายน้ําแข็งของคนเกาหลีใต้ลงได้อย่างสิ้นเชิงอันนี้ก็เห็นด้วยนะเพราะหลังๆนี่น้องลิซ่าก็ติดอันดับต้นๆในเกาหลีใต้หลายๆครั้งเลยอย่างเมื่อต้นปีที่ผ่านมาก็ติดอันดับหนึ่งายชื่อสมาชิกหญิงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีผลต่อแบรนด์มากที่สุดนะครับมีมูลค่าต่อแบรนด์สูงสุด ซึ่งอันนั้นเขาก็จะใช้เรียกได้ว่าเ a ตติ้งจากทางอินเทอร์เนต็ตของเกาหลีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพูดถึงในโซเชียลการค้นหาต่างๆที่มีชื่อของน้องลิซ่าแล้วก็ออกมาคิดคะแนน แสดงว่าในตอนนี้ที่เกาหลีใต้ชื่อของน้องลิซ่าเป็นที่สนใจของผู้คนเป็นอย่างมากครับคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าจากคนที่โดนดูถูกเหยียดหยามโดยชาวเกาหลีใต้สู่ดาวดวงใหม่ก็ว่าได้นะนาทีนี้อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับไว้จะนําบทความดีๆมาฝากเพิ่มขอบคุณครับ